สวัสดีค่ะ เอ่อครูฝนเปลี่ยนไปพอดีว่าครูฝนเอ่อติดสอนอยู่นะคะ อันนี้เป็นเพื่อนของครูฝนนะคะ วันนี้จริงๆครูฝนมีรอบสอนสดนะคะ ก็ตอนนี้กำลังติดสอนอยู่เลยนะคะ ก็ครูฝนคนเดิมค่ะ แต่อันนี้เป็นเพื่อนครูฝนนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงคีนชัดเจนไหมคะ คุณวิทยาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นลูกศิษย์ครูฝนหรือเปล่าคะ คีนไม่แน่ใจว่าเสียงคีนชัดเจนไหม น่าจะชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ ก็คือจริงๆวันนี้อะค่ะ คือครูฝนอย่างที่ใครเป็นแฟนเพจครูฝนนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆ จริงๆวันนี้นะคะ ครูฝนนะมีรอบสอนนะคะ เป็น วี ไอ วี ไอ พี Group อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นวันเจอตัวกันครั้งแรกของรอบนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อวันนี้ก็คือจริงๆนักเรียนทุกคนเนี่ยเรียนกันมาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าแล้วค่ะ ก็คือเช้าเช้ามากนะคะ ก็เจอกันแบบเต็มวันเลยนะคะ โอ้ชัดขนาดนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ดีค่ะ จะได้แบบไม่เหงานะคะ คือคีนอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะเหงานะคะ ก็เดี๋ยวเผื่อใครยังไม่เคยเจอคีนนะคะ คือจริงๆคีนเข้ามาช่วย ไลฟ์บรรยากาศการสอนของครูฝนนะคะ อันนี้ก็น่าจะครั้งที่สามแล้วนะคะ ก็บางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคีนบ้างนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใคร เอ่อตามครูฝนใน Facebook ส่วนตัวครูฝนก็อาจจะเห็นว่าก็จะมีคีนนะคะ ก็อยู่ด้วยกันนะคะกับครูฝนนะคะ ก็วันนี้คีนรับหน้าที่นะคะ ก็คือมาช่วยไลฟ์บรรยากาศนะคะสำหรับคอร์ส วี ไอ พี Group นะคะ ซึ่งคอร์สเนี้ยก็จัดขึ้นหลายครั้งแล้วแหละ อ่า หลายครั้งแล้วนะคะ คอร์สนี้ความพิเศษก็อยู่ที่ว่าเราจะได้เรียนกันแบบเจอตัวนะคะ ถึงสองครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีพาไปลงสนามประมูลด้วยนะคะ <laughs> ติดลำโพงแบบ surround อ๋อได้เลยค่ะ ดีเลยค่ะ อันนี้ไม่เหงาแน่นอนนะคะ แต่ว่าแอบเกรงใจนะคะ เผื่อ เผื่อว่าเพื่อนบ้านกำลังแบบว่างีบหลับอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ <laughs> ก็ แอบเกรงใจเพื่อนบ้านเบาๆนะคะ อืม ก็ไม่รู้ว่าใครมีใครที่เข้ามาดูตอนนี้เคยเข้ามาเรียนกับครูฝนในบรรยากาศแบบ วี ไอ พี หรือยังคะ ไม่ทราบว่ามีนักเรียนครูฝนที่เคยเข้าคอร์สเอ่อ วี ไอ พี หรือยังคะ อืม จะบอกว่าแบบอันเนี้ยคือคือ Live ให้ดูเนี่ยจะได้แบบว่า <laughs> มาติดตามกันเนาะ เพราะว่าครูฝนจริงๆคือตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเนี่ยก็มีแบบ มีแบบมาหลายครั้งแล้วอะแบบเออแต่ว่าครูฝนพิมถามว่าครั้งถัดไปมีไหมอย่างเงี้ยคือครูฝนบอกว่าต้องรีบมากดติดตามนะคะ เราจะได้รู้ว่าครั้งถัดไปมีเมื่อไหร่นะคะ สวัสดีค่ะคุณไมค์ สวัสดีค่ะคุณพัชรวรรณนะคะ โอ้ยมีนักเรียนครูฝนเคยด้วยนะคะ ก็เออนี่ประสบการณ์ตรงเลยใช่ไหมคะที่เคยเรียนกับครูฝนอ่า วันนี้จริงๆวันนี้คือในห้องคือวันนี้แบบ อบอุ่นแล้วก็ คับคั่งมากนะคะ เหมือนเหมือนทุกคนรู้ว่านี่คือแบบยังไม่รู้ว่าจะมีรอบเจอตัวเมื่อไหร่หรือเปล่าก็ไม่รู้รอบนี้ก็เลยดูแบบอบอุ่นเป็นพิเศษนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ารอบต่อไปเราจะมีการสอนแบบ วี ไอ พี แล้วก็ต้องมาเจอตัวกันอีกเมื่อไหร่นะคะ ต้องรีบกด follow นะคะเพจครูฝนไว้ได้เลยนะคะ ก็เป็นชื่อเพจว่า ตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุนนะคะโอ้น้องไม้เอง โอ้ยน้องไม้สวัสดีค่ะ โอเค ก็สำหรับสำหรับใครที่สนใจเรียนกับครูฝนนะคะ ก็อย่าลืมว่าต้องกดติดตามไว้เนาะ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวนี้มันเป็นออนไลน์อ่ะ เวลาเราจะรู้ข่าวสารอะไรจากเพจที่เราติดตามอยู่อ่ะ เราต้องกด follow นะ โอ้ถ้าเราไม่กด follow นี่คือบางทีแบบ Facebook มันเด้งแบบเด้งไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมันทำให้เราพลาดข่าวสารอะไรง่ายๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปตั้งแบบ following ไว้หรือว่าตั้งตั้งติดตามไว้อะต้องรีบไปกดเลยนะคะ ที่หน้าเพจนะคะเราก็คอยจะได้รู้ว่าแบบถ้าครูฝนมีจริงๆ คือถ้าใครตามอยู่อ่ะจะรู้ว่าครูฝนอ่ะชอบออกโปรโมชั่นนะ <laughs> ชอบมีโปรโมชั่นอะไรมาแบบแอบเซอร์ไพรส์นักเรียนหรือว่าคนที่กำลังติดตามลูกศิษย์ที่กำลังติดตามอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบพิงก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้องแบบ เข้าไปกดติดตามอ่ะคือไม่รู้ว่ามีใครเป็นขาช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าติดตามการซื้อของออนไลน์อย่างอื่นหรือเปล่านะคะ เรายังไปกดติดตามเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราอยากจะรู้ข่าวสารแบบทันท่วงทีอ่ะเราก็ต้องกดติดตามเหมือนกันถูกต้องไหมคะ น้องไม้แครอทไหมครับ เอาแครอทมาฝาก โอ้ยตายละค่ะ <laughs> อันนี้เพลงก็มานะคะ อันนี้คือเออเราเรารู้เลยนะคะ ว่าเราอยู่ในยุคไหนกันนะคะ เพราะว่าใครรู้จักเพลงนี้นี่คือนี่ก็ต้องแบบเรายุคเดียวกันนะคะ ตอนนี้ <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคินจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในห้องนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ อันนี้คือแบบนักเรียนรอบนี้อบอุ่นมาก ซึ่งด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ก็คือ เออมันก็รุนแรงขึ้นเนาะ ครูฝนก็แอบมีความเป็นห่วงนักเรียนทุกคน ผ่านมาทางผ่านมาทางเพจ แล้วก็ผ่านมาทางคีนด้วยนะคะ ก็ยังอยากเจออยากสอนนักเรียนทุกคนเหมือนปกติเนี่ยแหละ แต่ว่าด้วยสถานการณ์เดี๋ยวเราลองติดตามก่อนเนาะว่าว่ามันจะเป็นยังไง แต่คีนเห็นใน ใน เพจของครูฝนเนี่ยก็คือแจ้งเอาไว้ว่าตัวรอบ วี ไอ พี อ่ะอาจจะมีอีกทีก็คือพฤษภาโอ้เพราะฉะนั้นคือมันก็อีกหลายเดือน ใครที่ยังลังเลอยู่นะคะ ก็ไปกดติดตามเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างมันดูโอเคขึ้นนะคะ ก็สำหรับเอ่อใครที่กังวลเรื่องความปลอดภัยอะค่ะ การเรียนเป็นกลุ่มแบบนี้มันเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ โต๊ะหนึ่งก็คือนั่งห่างกัน เราไม่ได้นั่งชิดกันด้วย เรานั่งห่างกันสองเมตรสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่งห่างกันแล้วก็ก่อนที่เราจะเอ่อเข้าไปเรียนกันในห้องอะค่ะ เราก็มีตรวจ test kit กันเบื้องต้นก่อนเราด้วยนะคะ <laughs> คุณวิทยาบอกเพลงไม่เก่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคินจะแอบไปร้องให้เดี๋ยวนะคะ ลูกสาวครูฝนฟัง <laughs> ลูกสาวครูฝนว่าเออ อะไรนะดารินดารินรู้จักเพลงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าดารินบอกรู้จักอันนี้โอเคค่ะ เราก็ เราก็วัยรุ่นอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> โอเค อันนี้เดี๋ยวนะคะ ถ้าถึงขั้นเอ่อคาบไม้เรียวหน้าห้องนี่คือ เอ่อนี่คือก็คือเป็นบทลงโทษอีกยุคหนึ่งเหมือนกันนะคะ คุณวิทยา โอโอเคค่ะ ก็อ่าอย่างที่คินบอกไปนะคะ ว่าแบบเดี๋ยว วี ไอ พี Group มันน่าจะมีซักแบบพฤษภาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ระหว่างเนี้ยใครที่สนใจที่จะเรียนไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีการเรียนระหว่างนี้นะ เราก็ยังมีการสอนอยู่ค่ะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของคอร์สออนไลน์นั่นเอง อ่าส่วนคอร์สออนไลน์จะเรียนแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวลองติดต่อครูฝนดูนะคะว่าออนไลน์ของครูฝนตอนนี้ครูฝนมีอะไรพิเศษแล้วก็อัปเดตให้เราบ้างนะคะ ซึ่งเอ่อ สำหรับตัวคอร์สออนไลน์เนี้ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ หรือถ้ายังไงก็ลองติดต่อดูที่ครูฝนได้เกี่ยวกับพวกเนื้อหาการเรียนนะคะ ว่าเราจะเรียนยังไง เพราะว่าคินเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเริ่ม คุ้นเคยแล้วก็เคยชินกับการเรียนออนไลน์กันบ้างแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้คือจริงๆออนไลน์คือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอะอะไรอะไรก็ออนไลน์ตอนนี้คือแบบ แบบการเรียนรู้คือตอนนี้คือมันมันง่ายขึ้นมากๆ เพียงแค่เรามีมีมีมือถือสักเครื่องนึงนะคะ เราก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วนะคะ อ๋อครูฝนครูฝนสอนให้เอ่อค่ะครูฝนลงโทษโดยการฆ่าไม้เรียวหน้าห้องเหรอคะคุณวิทยา ทำไมครูฝนดุจังเลยคะคินเริ่มกลัวแล้วเนี่ยคินพูดอะไรผิดไปในไลฟ์นี้นี่ครูฝนจะมาให้คินไปยืนหน้าห้องหรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็ออกมายืนนอกห้องนะคะ เพราะว่าไม่กล้าไม่กล้าไลฟ์ข้างในเดี๋ยวรบกวนสมาธิของของนักเรียนในห้องตอนนี้นะคะก็เลยออกมานั่งคุยหน้าห้องทำไมเหมือนรู้สึกเหมือนตัวเองโดนทำโทษเลยออกมาอยู่นอกห้องนะคะตอนนี้ อืมอันนี้แอบให้ดู ให้ดูอะไรนะด้านหลังครูตั้มไวๆ นี่ค่ะชายหนุ่มสุดเท่ <laughs> เราแอบถ่ายเราแอบถ่าย ชายหนุ่มสุดเท่นะคะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นครูตั้มจริงๆคือสอนทั้งครูตั้มครูฝนเลยนะคะครูตอนนี้ครูฝนก็จะอยู่หน้าห้องแล้วก็ เชิญเข้ากล้องหน่อยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปในกล้องนะคะที่ต้องให้ครูตั้มเซตผมก่อนนะเพราะตอนนี้ครูตั้มเหมือนแบบสอนหัวฟูเลยตอนนี้ ยืนยืนคุมบรรยากาศอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็จริงๆแบบ ตอนที่นั่งเรียนอยู่อ่ะก็คือ สามารถซักถามได้ตลอดเวลาโอ้ซักถามได้ตลอดเวลาก็คือครูตั้มกับครูฝนก็คือจะคอยตอบคำถามระหว่างที่สอนไปด้วยนะคะแล้วก็การที่มาเรียนแบบเจอตัวแบบเนี้ย นี่คินแบบพูดให้ฟังก่อนนะว่าพอเรามาเรียนเจอตัวแบบเนี้ยมันได้ซักถามแล้วก็เหมือนกับมีอะไรก็คือสามารถถามได้เลยอะบางทีเราแบบเพิ่งนึกออกเป็นสิ่งที่เราจดไว้แต่เราเพิ่งนึกออกเนี้ยเราก็แบบ ถามตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เรียนตรงนี้ก็มีแบบ แนะนำว่าต้องนอนให้พอเพราะว่ามันเข้มข้นมากมันมีแบบวิธีการคำนวณอะไรเยอะแยะมากมายที่แบบ จะทำยังไงให้เราได้แบบได้กำไรอ่ะได้ผลกำไรตอบแทนได้ผลตอบแทนสูงสุดจากตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะก็ ต้องต้องนอนให้พอค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้คือคีนรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะเพราะเห็นนักเรียนแต่ละคนคือแบบ จดกันยิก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 เลยแล้วก็แบบคำนวณกันแบบ เรียบร้อยเลยนะคะ อุ้ยถามได้ยันบ้านเลขที่ครูโอ้โหสุดยอดนะคะครูบ้านเลขนี้เป็นมงคลไงแก้ไงครับครูโอ้โหอันนี้คือ อันนี้คือแสดงว่าแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะคะว่า ว่าจริงๆแล้วก็คือครูฝนสอนอะไรบ้างนะคะแล้วแก้แก้ให้ตรงไหนบ้างนะคะ อืมอันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยทีเดียวนะคะนี่นี่ครูต้นกันครูตั้มกำลังแบบ แอบแบบติวเตอร์ติวเตอร์ อ่า ใครแบบว่า ใครได้โจทย์มาเราคิดไม่ออกนะคะเราแอบเรียกครูตั้มมาช่วยเราคิดได้นะคะ <laughs> เพราะครูฝนนั่งอยู่หน้าห้องนะคะครูฝนก็จะไม่เห็นเรานะคะครูฝนก็จะหาว่าแบบคิดออกหรือยังอย่างนี้ได้คำตอบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเราเรามีตัวช่วยนะคะเราเรียกครูตั้มมาไว้ใกล้ๆตัวได้เลยค่ะ อ๋อ แซวเล่นเหรอคะ แต่ว่าจริงๆคีนว่ามันก็แบบมีผลเนาะช่วยๆกัน เพราะว่าตรงนี้คือแบบ เราก็ไม่รู้หรอกว่าบางทีแบบเราจะไปเจอ บ้านแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็ต้องช่วยๆกันดูช่วยๆกันคิดเนาะ ใครมีฝีมือทางด้านไหนก็ เอาศาสตร์เราทางด้านนั้นมาช่วยค่ะ
คุณไม่มีประสบการณ์ แต่คุณมี มีความ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะพาเข้าไปดูเดี๋ยวให้ครูตั้มไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแกเขิน เดี๋ยวให้แกเดินหลบ ให้แกเดินหลบไปที่อื่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องกัน แล้วเดี๋ยวจะให้ครูตั้มแบบโบกไม้โบกมือทักทายทุกคนในในกล้องด้วยนะคะ หรือระหว่างนี้ถ้าสมมติว่า เออใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเรียน วี ไอ พี Group หรือว่าการเรียนออนไลน์เหมือนที่คินได้บอกไปว่าเดี๋ยวในระหว่างนี้จนถึงช่วงพฤษภาเนาะ เราน่าจะต้องเรียนกันแบบออนไลน์ไปก่อนค่ะ ซึ่งคอร์สออนไลน์เนี่ยครูฝนก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ก็ตอนนี้โปรโมชั่นก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะ ก็สามารถ inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้นะคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะคะ สายมูก็มาใช่ค่ะ ปีนี้เราต้องเราต้องมูกันทุกทางนะคะ เพราะว่าปีนี้ปีนี้คือ คีนเนี่ย ก็ไปมูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปี <laughs> แอบแอบไปมูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะปีนี้เราจะต้องแบบปังไปด้วยกันค่ะ
เข้ากับกลุ่มลูกค้าของเราว่าโอเค
สงสัยอยู่กลัวตอบไม่ทันค่ะเอ่อคุณวิทยาสงสัยเรื่องอะไรดีคะ <laughs> พิมพ์แชททิ้งไว้ได้ค่ะ พิมพ์แชททิ้งไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูตั้มครูฝนมาตอบส่วนตัวเลย <laughs> นี่
มาก็คุย
นี่ค่ะครูตั้มก็ยังยืนอยู่ที่ประตูนะคะ เดี๋ยวแกจะตกใจถ้าคินถือกล้องเข้าไป อืม ตอนแรกเสียดายเหมือนกันว่าแบบอ้าวรอบ วี ไอ พี ครั้งถัดไปอ่ะไม่ไม่ได้มียังไม่ได้มีกำหนดเวลาที่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่สามารถมาบอกแบบเพื่อนๆแฟนเพจหรือว่าลูกศิษย์ของครูฝนได้ว่าจะมีเมื่อไหร่ครูฝนบอกว่าแบบให้ติดตามไว้ก่อนนะคะแล้วแต่ถ้าใครสนใจจริงๆว่าช่วงนี้อยากจะเรียนจริงๆก็คือยังมีคอร์สออนไลน์อยู่ค่ะที่ยังสามารถเรียนได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าใครเป็นแบบ มือใหม่เลยยังไม่รู้ว่าอันนี้มันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่านะคะมันใช่ทางของเราจริงหรือเปล่านะคะเอ่อในหน้าในหน้าแฟนเพจของครูฝนนะคะอันแรกเลยโพสต์แรกเลยอะค่ะมันจะมีเก้าบทเรียนนะคะที่ ที่เอ่อครูฝนให้เรียนฟรีๆอยู่สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลตรงนี้ได้ก่อนนะคะก็เผื่อว่าเป็นช้อยตัดสินใจในระหว่างที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเรียนออนไลน์ดีหรือเปล่าเอ๊ะเราจะมาลง วี ไอ พี Group ดีหรือเปล่านะคะก็ลองศึกษาจากเก้าบทเรียนนะคะที่ครูฝนแปะลิงก์เอาไว้ที่โพสต์แรกของเพจได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการตัดสินใจได้อยู่ ย่องไปเลยครับเป็นจนสุดคือตอนนี้เหมือนไม่รู้ครูตั้มครูตั้มแต่ครูตั้มอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะคะไม่ยอมเดินไปข้างหน้าเลย สงสัย สงสัยว่าแบบอยากจะออกกล้องเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายครูตั้มข้างในกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบกำลังติวอย่างเข้มข้นนะคะ เพราะว่าข้างในเหมือนจะตอนนี้เป็นแบบการเลือกทำเลเออการเลือกทำเลก็มีผลถูกไหมเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกที่ที่แบบ ทุกที่ที่เราจะแบบ น่าลงทุนถูกไหมคะแต่ละที่ก็คือความน่าลงทุนมันก็ต่างกันซึ่ง นี่เราได้ทริคด้วยนะมาเรียนเนี่ยเราได้ทริคด้วยนะว่าแบบ ตรงไหนน่าลงทุนแล้วเราจะเลือกยังไงซึ่งตรงเนี้ยบางทีก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นประสบการณ์เนาะเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนบางทีแบบในตำรามันไม่ได้เขียนเอาไว้แบบเป๊ะๆบางเรื่องเราก็ต้องรู้สึกว่าเราใช้ประสบการณ์เข้ามาช่วยซึ่ง ถ้าเรียนกับครูตั้มครูฝนเนี่ยก็คือมันเป็นข้อมูลที่ เป็น เป็นหลักด้วยเป็นหลักข้อควรรู้ด้วยแล้วก็เป็นประสบการณ์ของครูตั้มครูฝนที่แบบไปลงมือทำมาจริงๆแล้วก็เอามาสอนเอามาถ่ายทอดต่อให้นักเรียนของครูตั้มครูฝนจริงๆนะคะ ย่องเบาๆได้ค่ะตอนนี้หลบแหละเดี๋ยวคีนเดี๋ยวคีนพาเข้าไปในห้องนะคะแต่ว่าทีเนี้ยคือพอเข้าไปในห้องปุ๊บคีนจะพูดอะไรไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวครูฝนดุหาว่าคีนพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวคีนจะพาเข้าไปย่องดูบรรยากาศเงียบๆภายในห้องนะคะว่าเอ่อในห้องเนี่ยเขา เรียนกันเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมานั่งคุยกันข้างนอกเนาะเดี๋ยวเหมือนแบบเหมือนเดี๋ยวเหมือนเป็นอะไรนะนักเรียนนิสัยไม่ดีอ่ะเข้าไปชวนเพื่อนในห้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูดุ เดี๋ยวเราแอบย่องเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาคุยกันนะคะ
ในโครงการหมู่บ้านต้องถึงจอดรถหน้าบ้านรถ
ตรงที่มีที่จอดรถครับพวกวัดพวกห้างสำหรับผมนะแบบอาคารพาณิชย์ที่จอดลูกค้าครับอ๋ออันนี้คือหมายถึงว่าสำหรับคุณวิทยาคือจุดที่น่าสนใจก็คือน่าจะมีหลักประมาณนี้ใช่ไหมคะ อ๋อโอเคใช่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ที่จอดรถก็ค่อนข้างจะสำคัญเนาะไปไหนแบบยิ่งแบบใครมีรถจะรู้เลยว่าแบบคือบางทีอยากไปอ่ะแต่ที่จอดอยู่ไหนไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลยร้านข้าวบางร้านก็เหมือนกันแบบ เอ่อโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนาะเพราะคีนะวิ่งทำงานต่างจังหวัดด้วยบางทีคือแบบเฮ้ยร้านสวยมากร้านน่ากินมากร้านน่าไปมากสถานที่นี้น่าไปมากแต่ว่าพอไปถึงคือ อ้าวที่จอดรถไม่มีแล้วบางทีคือมันพอมันวนหาไม่ได้คือแบบพ่ายแพ้ต่อที่จอดรถแล้วเราก็ไป ร้านอื่นอะไรเงี้ยก็เสียดายไปโอเคค่ะนี่คีนอยู่หน้าประตูแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ วนหัวฟูเลยครับครูใช่ใช่ค่ะมีวันหนึ่งคือรู้สึกว่าวนไปวนกินข้าวอ่ะวนจนแบบรู้สึกว่าแบบเพื่อนอิ่มไปหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าเพื่อนมาก่อนอาจจะกินไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะนี่อันนี้แอบให้ดูก่อนนี่ครูฝนอยู่ข้างหน้านะคะ เห็นระยะไกลๆนะคะก็ อาจจะไม่รู้ว่าได้ยินเสียงครูฝนลอดออกมาบ้างหรือเปล่านะคะ ตอนนี้คือกำลังสอนแบบเข้มข้นเลยก็คือเห็นไหมคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นแบบ ระยะห่างของการนั่งเรียนนะคะ ก็จะนั่งคนละฟากฝั่งโต๊ะเนาะแล้วเราก็จะมีจอให้ดูสองจอนะคะแล้วก็มีเอกสารให้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายชอบจดนะคะก็เตรียมปากกามาแล้วก็มานั่งจดได้เลยนะคะเพราะว่ามีเอกสารคู่มือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ห้ามชวนเพื่อนคุยนะคะระหว่างเรียนเดี๋ยวเพื่อนเสียสมาธินะคะ นี่ค่ะ
ตามเวลาของเขา
โอเคนี่ครูตั้มครูตั้มเดินไปนู่นแล้ว
ถ้าถ้าที่เราไม่ใช่
นี่ครูตั้มเดินไปนู่นแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายครูตั้มกันในห้องนะคะ
ไม่ต้องรู้ นะคะ มันก็จะมีนี่แหละ กลิ่นเสียงนะคะกลิ่นเสียงบางที่มันจะใกล้โรงขยะ ก็จะมีเรื่องฝุ่นหรืออะไรเงี้ยค่ะคือคุณต้องคุณต้องดูด้วย นะอย่างหมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยข้างในลึกของหมู่บ้านเนี่ยเป็นโรงงานก็จะมีรถบรรทุกหกล้อวิ่งตลอด เป็นหมู่บ้านเปิดอะค่ะก็จะมีเพราะนั้นเนี่ยเราความน่าอยู่เนี่ยคนเชื่อว่าพวกคุณอะ วัดได้แต่แค่ว่าวันที่คุณวัดเนี่ย ขอให้คุณวัดในฐานะของกลุ่มลูกค้าคุณ มันเป็นไปได้โอเคใช่ถ้าผมบอกว่าวันนี้พวกคุณไปดูเอื้ออาทรสิคุณบอกผมไม่ไหวฉันฉันก็อยู่ไม่ได้แต่คุณต้องดูในมุมของกลุ่มลูกค้าคุณว่าโอเคถ้าวันนี้ฉันเงินเดือนแค่นี้แล้วไม่มีอะไรเลยไอ้ตรงนี้มันยังสะดวกไหมคุณจะบอกให้ว่าทำไมเอื้อสะดวก เอื้อมีศูนย์เด็กเล็กมีสนามกีฬามีทุกอย่างนั่นแสดงว่าคนที่เป็นพ่อแม่ที่ทำงานหาเช้ากินค่ำอ่ะ เขามีที่ฝากเลี้ยงลูกเขามีโรงเรียนอนุบาลในนั้นเลย เขาไม่ต้องเอาลูกไปที่ไหนหมายถึงในในในระดับพื้นฐานที่เขายังสามารถให้การศึกษาหรือทำอะไรได้ เขามีที่จอดรถ แต่ถ้าเขาไปซื้อคอนโดข้างนอกที่เป็นแบบแมนชั่นเล็กๆอาจจะต้องไปเช่าที่จอดรถเพิ่ม ถ้าไม่มีเช่าก็ไปจอดทะเลาะกับคนในซอยนั้นเพิ่มแบบนี้ค่ะคือชีวิตความเป็นอยู่เขาในในในทรัพยากรที่จำกัดอ่ะมันแย่ไปหน่อย ถ้าเทียบกันในต้องเทียบในงบที่เท่ากัน กับสภาพแวดล้อมในหลายที่ว่าอันไหนคือดีสุดในงบที่เท่ากันอ่ะคุณต้องคิดแบบนั้นส่วนคำว่าความทำเลที่มีความต้องการเนี่ยนะคะ นั่นหมายความว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาต้องการอ่ะ วิธีวัดง่ายที่สุดนะคือ ที่ที่แย่สุด ยังมีคนเอา อันนี้แบบพูดภาษาบ้านๆมากเลย อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอคะ โอเคปะ รู้ได้ไงมีคนต้องการขนาดแย่ที่สุดยังมีคนเอาแย่สุดคืออะไรแปลว่าคุณต้องกลับมาตรงนี้ก่อนคุณรู้หรือยังว่าในหมู่บ้านในบ้านเนี่ยในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะ ทำเลที่แย่ที่สุดคืออะไรคะ ซอยย่อยท้ายหมู่บ้าน ถ้าคุณขับรถไปเซอร์เวย์ซอยย่อยท้ายหมู่บ้านแล้ว ยังคนอยู่เต็มไม่ได้มีแปะประกาศขาย
เป็นไงคะครูฝนดุไหมคะเหมือนเราเข้าไปกวนเขาเรียนหนังสือไหม <laughs> นี่เดี๋ยวครูตั้มอยู่ข้างนอกพอดีเดี๋ยวเรามาคุยกับครูตั้มกันนิดนึงดีไหมคะ ครูตั้มครูตั้ม มาเร็วนักเรียนมีคนบอกว่าครูตั้มมาเข้ากล้องหน่อยค่ะ <laughs> นักเรียนบอกว่าครูตั้มมาเข้ากล้องนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีค่ะครูตั้มเป็นไงคะ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยครับผม
ไม่เหนื่อยเลยนะคะสบายๆเนาะรอบวี
สบายสบายเลย
ไอพี ใช่ไหมพอครูฝนบอกว่าเดี๋ยว วี ไอ พี จะมีเมื่อไหร่อีกก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องมาตามเพจไว้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็แต่อย่างที่บอกเนาะว่าถ้าสมมติว่ายังอยากเรียนออนไลน์ก็มีถูกต้องไหมคะ
มีครับผมอยู่ใน
ใช่ ตอนนี้คือแบบมีทุกอย่างนะคะแบบครูตั้มบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะวันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าอ่ายังไม่เจอตัวกันยังเจอตัวกันไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวมาเรียนออนไลน์ใช้การออนไลน์ไปก่อน
เอามาเรียนออนไลน์ก่อนก็ได้ครับผม
ใช่ค่ะวันนี้ครูตั้มหล่อไหมคะเพราะเมื่อกี้มีนักเรียนบอกว่าอยากอยากให้ครูตั้มมาเข้ากล้อง <laughs> นี่ค่ะนี่หล่อไหมคะหล่อไหมคะนักเรียนกราบโอ้โหนักเรียนกราบเลยนะคะตอนนี้ <laughs> นักเรียนกราบเลยนะคะ ใส่ชุดนักเรียนม.ปลายมาเรียนได้ไหมคะแบบขำๆ
ได
อุ๊ยอันนี้ได้เลยค่ะตามสบายเดี๋ยวอีกอนาคตเดี๋ยวเราจะมีธีมการแต่งกายมาเรียนนะคะดีไหมคะ
้
<laughs> ก็เดี๋ยวให้ให้ครูตั้มนะคะเข้าไปข้างในเนาะไปเป็นแบบ คุณครูข้างในก่อนนะคะเมื่อกี้เหมือนเราแอบโดนไล่ออกมา <laughs> โอเคครูตั้มบ๊ายบายนักเรียนหน่อยค่ะ
เฮ้ย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวเราให้ครูตั้มเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะให้ครูตั้มเข้าไปสอนก่อนเนาะเมื่อกี้ครูฝนแอบดุเลยอ่ะเหมือนเราเข้าไปกวนเขาเรียนนะคะก็สำหรับใครที่อยากมาเรียนอย่างนี้นะคะก็ เอ่อมาเจอกันได้นะคะก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ก็น่าจะประมาณพฤษภาเนาะก็เข้ามาเรียนกัน ก็น่าจะได้มาเจอกันนะคะ <laughs> ไม่ค่ะคือไม่เหล่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเดี๋ยวแต่งแต่งกายอาจจะนัดนัดทีมแต่งตัวกันเลยค่ะให้นักเรียนทุกคนนะคะแต่งตัวเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวเวลาถ่ายรูปหมู่อ่ะเราจะได้แบบมีรูปอะไรนะมีรูปที่แบบเป็นธีมเดียวกันใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตอยู่เหมือนกันที่แบบแต่งตัวเหมือนกันไปด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวเราค่อยนัดกันนะคะว่าเป็นชุดแบบไหนนะคะก็จริงๆคือเมื่อกี้แบบแอบแซวเล่นเนาะที่ว่าแบบครูฝนดุคือจริงๆอ่ะครูฝนไม่ได้ดุเลยอะไรอย่างนี้แต่อันนี้เราก็เข้าใจเนาะว่า เข้าไปเดี๋ยวอาจจะรบกวนสมาธิเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเราเราเรา Live อยู่นะเราจะหัวเราะก็ไม่ได้ด้วยต้องแอบมาหัวเราะข้างนอกเก็บความหัวเราะข้างในไว้ก่อนแล้วก็ออกมาหัวเราะข้างนอกนะคะก็ อย่างที่บอกนะคะใครสนใจก็ให้มาติดกดติดตามนะคะกด follow นะคะเอ่อเพจนะคะตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุนเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ติดตามข่าวสารการเรียนการสอนโปรโมชั่นดีๆคอร์สดีๆนะคะที่ครูตั้มครูฝนนะคะเตรียมจัดเอาไว้ให้นะคะส่วนสำหรับรอบ วี ไอ พี แบบนี้นะคะที่จะมีการเจอตัวกันสองครั้งแล้วก็มีการพาลงสนามประมูลเนี่ยค่ะก็ติดตามตอนต่อไปนะคะน่าจะประมาณพฤษภาส่วนใครที่สนใจตอนนี้นะคะยังมีคอร์สออนไลน์ให้เรียนอยู่นะคะถึงจะไม่ได้เจอตัวไม่เป็นไรแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเข้มข้นจัดเต็มเหมือนกันแน่นอนนะคะก็สำหรับตัวคอร์สออนไลน์ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นส สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถติดต่อมาที่ครูตั้มครูฝนหรือว่าทิ้งข้อความไว้ในช่องกล่องข้อความแชทนะคะได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปให้รายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สนะคะว่าเรียนแบบไหนบ้างนะคะ ก็โอเคค่ะ อ๋อคุณวิทยาผมว่าดุอะไรครับครูดีต้องดุใช่ค่ะดุดุพอประมาณ <laughs> แต่ยังแต่ไม่ถึงขั้นอ่ะต้องออกมาข้ามไม้เรียวหน้าห้องนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนไปเขามาตั้งขนมแล้วคินแอบให้ดูขนม แอบให้ดูขนมที่เขามาตั้งให้กินนะคะเดี๋ยวหนีบไมค์ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวทำไมค์ครูฝนเจ๊ง อ้าวหนีบไม่ได้เอาได้แล้ว <laughs> นี่ค่ะ เรากินนะคะเราเอ้ยไม่ใช่กินเราเรียนนะคะเราต้องกินด้วยนะคะเราจะได้แบบมีแรงเรียนนะคะนี่แอบให้ดู เมนูอาหารของว่างบ่ายนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าไม่มีใครออกมาเดี๋ยวคีนจะชิมเป็นคนแรก รอ coffee break โอ้ยจริงๆคือมีเบรกมีเบรกตอนเช้าด้วยนะแล้วก็อันนี้เป็นเบรกรอบบ่ายแต่ไม่รู้ว่า เราจะได้กินรอบบ่ายกันกี่โมงนะคะตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ยบ่ายสองโมงครึ่ง โหน่าจะประมาณบ่ายสามนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่ามาเรียนแล้วจะหิวนะคะ ก็มี coffee break เอาไว้เอาไว้ให้ทุกคนนะคะเติมแรงระหว่างเรียนนะคะเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ วันนี้ไม่มีพายค่ะวันนี้น่าจะเป็นเหมือนเอ่อเรียกอะไรปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะทอดแล้วก็แก้วมังกรนะคะโอเค ก็สำหรับใครที่รับชมได้กันวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะใครที่อยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์ก็ขอบคุณมากเลยค่ะครูฝนไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะครูฝนก็ยังเป็นครูฝนคนเดิมนะคะก็ในรอบที่เป็น วี ไอ พี กลุ่มก็อาจจะได้มาเจอกับคีนนะคะพาไลฟ์ดูบรรยากาศนะคะแล้วก็แจ้งข้อมูล คร่าวๆให้ก่อนนะคะว่ามีคอร์สอะไรบ้างที่น่าติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ E-Book ของครูฝนนะคะก็ยังสามารถ สั่งซื้อได้เรื่อยๆเออเรามี E-Book ด้วยใครที่ยังไม่รู้นะคะก็เรามี E-Book ด้วยนะคะใครเป็นที่เป็นสายอ่านเนาะชอบอ่านอย่างเงี้ยก็มี E-Book นะคะไว้บริการทุกคนนะคะแล้วก็ใครสายชอบดูคลิปก็มีคลิปเหมือนกันนะคะในโพสต์ของครูฝนนะคะหรือเรียนออนไลน์ไปเลยนะคะอันนี้ก็คือได้ทั้งคุยได้ทั้งคลิปนะคะ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูบ้างก็ดีนะครับหนักท้องอันนั้นเป็นมื้อกลางวันค่ะเอาอยากรู้ว่ามันมีอะไรกินอย่างเงี้ยต้องมาเรียนนะคะเราจะได้มารู้ว่าตอนกลางวันเรามีอะไรกินกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่รอบ วี ไอ พี รอบหน้านะคะสวัสดีค่ะ